สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะ
ตอนนั้นเคยมาแล้วใช่ไหมฮะ เคยตอนนั้นเราเคยมาแล้ว
FC
ตอนนั้นเจอกันที่กกอกที่อยู่กับยายสมอนน่ะ
อ๋อ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมค
อ๋อมาตั้งแต่สมัยกกอก
สมัยกกอก
ะ
อ๋อ
เลย อัน ยันนี้ก็ ที่สมัยกกอกกันแหละ
ครับ
ตอนนั้น
สวัสดีค่ะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเก่งช่อง
ยังไม่ค่อยถนัดโซเชียล
ยังไม่ค่อยถนัดโซเชียล
อ่า
ไปหาปูปลามาค่ะ
แม่ดาอ๋อนี่ไปหาผู้ปลา
ดีป่ะน่ะได้ไหม ได้ไหม
ได้อยู่ค่ะ
ถ้าจะเท้าความก็คือว่า
อุ้ยปู
ไหน
นี่
ครับ
โอ้โหดีเยอะ
ถ้าจะเท้าความก็คือมาวันที่
ปู ปูนาเนี่ยกินอร่อย
รุ่งขึ้นแล้วเราไปงานกฐินอาจารย์
ไปเก็บปูมา
อย่างนี้กินอร่อย
พลกันน่ะ
อ๋อ
ที่มีนางรำร้อยกว่าคนน่ะ
วัดลานพระอินทร์ อ่าอ่าอ่า
อ้วน
วัดด่านพระอินทร์ แล้วก็เราก็มากันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้
ที่เราบ้านมาบ้านย่าอาเชีย
ที่
อ่า
มานี่บ้านปู่ พ่อลุงพลอ่ะ
ครับวัดภูพอง
อ๋อ
บ้านปู่ผ่อง แล้วก็ไปบ้านลุงเสือกันไงแล้วก็มานี่มาเจอลุงจิม
อืม
เดี๋ยวแอนเขาก็เฝ้าไอ้นี่อยู่ข้างหน้าให้ลุงพลตอนนั้นนอนเต็นท์ อยู่บ้าน
<laughs>
อยู่หน้าบ้านที่กกอกอะลุงพลไปไหนป้า
มาถึงนานแล้วบอกคะ
รปภน่ะแล้วก็ลง
แอนก็เฝ้า หน้าบ้านให้เขาอยู่เต็นท์ ตอนนั้นเราก็ไปยืนข้างรถที่บอกว่าตามญาติชี้ไอ้หน่อยแต่จำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
จำได้อยู่ค่ะ
ไหน แม่ดาจำไม่ได้หรอ
จำได้ด้วยเหรอ
จำได้แต่ว่าไม่รู้จักชื่อแล้วลืมชื่อแล้วแต่
อ๋อแต่ว่าจำ
มันนาน
จำ
ได้
แล้วเนาะมันนานแล้ว
ค่ะเออ
แม่ดาอยู่ที่แม่ร้านแม่คำใสที่แจกเสื้อกันไง
ค่ะ ค่ะนั่นแหละ
อืม
แจกเสื้อกัน
จำได้อยู่แต่ว่ามัน ก็คือมันนานแล้วก็
นานไง นาน แต่ดู YouTube มันก็จะเห็น เราก็จะเห็นเขาไงเขาไม่ได้เห็นเราเขาจำไม่
อืม
จ้ะ
ได้ อันนี้เหลือกันแค่ไม่กี่คนแล้ว
เหลือแค่หกคนเจ็ดคนกับพี่นวัด
อืม แล้วยาชี
แล้ววันนี้มาไลฟ์ไหม
ค่ะ
ป้าแตนไลฟ์ป่ะป้าแตน
เข้าบ้านแล้วมั้ง
ป้าแตน
เดี๋ยวดูก่อน
ก็ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังไม่เข้ายังอยู่
อยู่ออฟฟิศอยู่ออฟฟิศ
อยู่ออฟฟิศแล้ว
อ๋อ โอเค
ค่ะแล้วหนูก็เดินไปดู
น่าจะ
เขา
น่าจะไลฟ์ขายของ
ทำอะไรอยู่มั้งไปขายอะไรก็มั้ง
ดูก่อนว่าป้าไลฟ์หรือเปล่า แล้วยาชีล่ะอยู่ข้างหน้าบ่
ไป
ไม่มีใครเลย
นู่น
ไปไหน
ไม่มีใคร
บ้านลุงเต่า
เอ้าไปตอนค่ำนี้บ่
ก็บ่าวมืดไป
มารับเราแล้ว
ทำราง
อ๋อ
ทำ
มารับนี่
อะไรที่ปลูกผัก
เข้าถูกก็ล่ะ เข้ามาตรงนี้
ก็ต้องรู้แหละ
โชเฟอร์ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ มารถตู้เลย
ขโมยปลาแล้วแมวอ่ะ
<laughs>
<laughs> ขโมยป่ะ ว่าจะเอามาปล่อยลงน้ำแหละแต่ว่ามันไม่รอด
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
ไหนแอนซื้อตรงไหนอะที่อะ
ตรงนั้นค่ะ
ไปนู้นเหรอ
นี่ตรงข้างนี้แหละค่ะ เนี่ยข้างล่างด้านนี้แหละ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้เลย
อืม
นี่โอ้ต้องค่ะ นี่
แล้วทางมีทางนู้นเหรอ
เออ
เดินตรงนี้เลยค่ะใช่ทางออกทางนู้น
อ๋อทางออก
ยังก็
ใช่เพราะว่าเว้นคนละที่ ไว้3 เมตร
ง่วงมันมาไปบ่
3 เมตรฝั่งนี้ก็3 เมตรฝั่งนู้นก็นู้นอยู่ฝั่งนู้น อยู่กับที่ป้าอ้วนค่ะ
ที่บอกว่า
ไหนล่ะป้า
ค่ะอยู่กับดงเศรษฐีทั้งนั้นเลย
โน้
นอกนั้นก็มีในนั้นอยู่นอกนั้นนะดง
ป้ายังไม่เป็นไรมั้ง
ดีที่มีอยู่ใกล้ถึง
เศรษฐี
นี่ไงป้าแตน
ไลฟ์อยู่เหรอ
นี่ไลฟ์อยู่
อ๋อ
โอ้มาเพียบเลย
ป้าอยู่ออฟฟิศจ้ะ
อ๋อป้าไลฟ์อยู่ป้าไลฟ์อยู่
จ้ะ จะไปหาป้าไหมล่ะ
ถามแล้วถามน้องเมื่อกี้บอกว่า จ่าที่ก็อยู่แต่ไม่รู้ไปไหน
สวัสดีจ้า
ย่าชีไปนู่น
จะไปหาป้าไหมจะพาไปค่ะ
ไปบ้านแม่ FC ค่ะ
ใช่ค่ะ พาไปหาป้าไป
ไม่เขาไปขัดจังหวะเขาเปล่าล่ะ
อ๋อถ้า
ไม่เป็นไร
ไม่หรอกค่ะ
ป้าดีใจ
ถ้าป้า
สวัสดีค่ะลูก
เผื่อว่า
โอ้
แกคงดีใจ
ไปเดี๋ยวพาไปค่ะ เก็บปลาก่อนนะ
เดี๋ยวตัวก็จะทำได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปค่ะ
ดีนะแล้ว
ไป
เดี๋ยวไปหาป้าไปหาป้า
ไปทางไหน เดี๋ยวนำออกมารับนี่ป้าก็ไปนู่นอีก
น้อยอยู่นี่ก่อน
ไปจะอยู่ออกไปมันอยู่คนละทิศทางกัน
ใช่
<laughs>
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ
ไม่รถก็เอาวนเข้าไปทางด้านหน้าแล้วก็มารับตรงหน้าประตูได้เลยค่ะ
ไม่กำลังใจ
นับไปหน้าเลย
นี่ไปตรงนี้นี่ไปตรงทางเข้าประตูตรงนี้แล้วก็ถอยรถเข้ามานี่ เออ ไปค่ะ
ไม่เขาบอกจะพาเราไป
มาค่ะมา
อยากให้รถไปรับตรงไหน
ไอ้นี่อ่ะ
สระก็ถมสระไปแล้ว
นะคะ FC มานะคะ
จะไปขัดจังหวะเขาไล่นะ ให้เขาไล่ไป อยู่กรุงเทพโรงเรียน ขัดจังหวะเขาดิ ขัดจังหวะเขาไหมล่ะ
ไม่เป็นไรแล้ว
ทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวก็ออกมา
เดี๋ยวก็ออกมา
ทางโน้นเอาวัวเข้าคอก
มือ
แม่
ดีค่ะป้าแตน
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มือ
ไลฟ์สดทิ้งไว้
ไปสดที่เรา
ค่ะไลฟ์สด
และเด็กๆอยู่
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้าน
ใช่ค่ะพี่โอมก็อยู่กรุงเทพจะไปเข้ามหาลัยแล้วปีหนึ่งแล้ว
เข้าที่ไหน
อยู่ไอ้ศรีปทุม ศรีปทุม เขาเรียนอะไรอะ อะไรนะ ก็ฟิกอะไรของเขาไม่รู้ชื่อมันยาว <laughs> แล้วน้ำมนต์อยู่ม.3น้ำมนต์อยู่ม.3ก็เรียน ก็เพิ่งไปหาพี่โอมมา ไปหาพี่โอมมา
ไปปีไม่นาน
ค่ะ
ไม่ได้ไลฟ์เลย
ก็
มาตั้ง4 วัน 5 วัน
หลายปี ตอนนั้นมาก็มานอนอยู่ในสวนยาง
สัญญาณพอลลี่ใช่ไหม
พอลี่
เขาบอกถ้าเขาบอกล่มอย่างเงี้ยคงจะแบบ
นอนกระต๊อบตะแดง
หนูนึกชื่อไม่ออกสมมติลุงก็จะรับอย่างเงี้ยลุงก็จะเป็นคนรับหนูก็จะแบบอยู่ข้างหลังส่วนมาก
ตอน ไหนไปไหนวะตอนนั้นไปแล้วลุงพลเรียกแตนรับแขกหน่อยลุงพล
นี่
ตอนย่าอยู่ กระปุกพองอยู่ตอนนั้น
โอ้ของเข้าบ้านให้ใช่ไหมคะวันนั้น ที่ปู่ไปอยู่ หลายปีเหมือนกันนะคะ
ปี
ปีเหมือนกัน
สู้กันไปนะ
กำลังเตรียม
ค่ะส่ง FC นะคะ กลับบ้านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ ก็รอส่ง FC นะคะ แล้วก็จะได้ปิดประตูด้วยนะคะ ขอให้มีโชค มีลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เมื่อกี้ถามคนนั้นเขาบอกยังไม่รู้อยู่ที่ไหน
<laughs>
มีมาผ่าตัดอะไรอ่ะ
จำปา น้องทำไมลูก อ่ะยังไม่ได้ปิดประตูย่า
บอกไปเลี้ยงหลานบอกชีโตแล้ว
อ๋อ <laughs> แหม
อ้าว
ตามแม่ตามแม่ FC มาถึงค่ำนะคะ กว่าจะเดินทางมา ก็แสนไกลเนาะ ฮะ ไปแล้ว
เจ้าได้เงิน500
จำปามาเป็นเพื่อนนะ มาเร็ว พอส่ง FC ก็จะปิดประตูนะคะ ปิดประตู เสร็จแล้ว มาเร็วๆจำปา ปุ๊ก็กลับแล้วนะคะ มันดึกแล้ว มัน นานแล้วเนาะไปดูนะคะว่า ยาชีทำเมนูอะไร ต้มอะไรหนอ
ต้มยำขาหมูสูตรฮ่องเต้
อ๋อ
ใส่จานก่อน
สูตรฮ่องเต้
อืม
ที่เดียว น้ำมันหนึ่งแต่มันหอย เอาเสื้ออีอาคูท่านไป
อันไหน
ทานตัวใหญ่เออนั่นแหละใส่นั่นแหละใส่เลย
เสือจะยำบ่
ต้มยำขาหมู
อ๋อ เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งโอ้โห เอาละปุ๊ไม่รอกินบอกกลับแล้ว
คนที่บ้าน
ก็จะไล่สดบ่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไล่สดเอาบนปิดคลิป
นี่นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีค่ะ